จะหลับนอน พักผ่อนกาย พักผ่อนกาย ในคราวนี้ เหนื่อย สิ้นดี ตัวเรา ไม่เข้าใจ
พระองค์ท่าน
องค์มรกต
บรรทมให้สบายเดี๋ยวเจ้าฉันจะดูแลความเรียบร้อยให้ไม่ใช่ค่ะ
เนย มาทวันวันนี้ จะบรรทมในพระตำหนักส่วนพระองค์
ไม่อยากหลับเลยได้เห็นเลข
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน
เสียงใครวะน่ะ
ก่อนนั้นอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสัน
มรกตได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้น
เดี๋ยวพระองค์ท่านตื่นเป็นเรื่องเลยนะ
ชิดชายชวนห่างกันสุดลำดวนหนาวรมกลับหวน
น่าจะชอบนะ
เคิมเลยเคิมเลย
รักไกลกัน คำคุณรำพัน ฉันยังคงจำ
เขาเกลียดหรือเขาชอบวะน่ะ
รักรักรักใครฝากรักมาจำนั้น แต่คุณจดคุณจำไม่เปลี่ยนพลิกผัน
ยักไหลซะด้วย
ทำใจ พลัน
ทำไมนอนไม่หลับวะเนี่ย
เวียนเปลี่ยนผันใจยังคอย
พระองค์ ใครมาร้องเพลงก็ไม่รู้
นอนยังละเมอ เธออยู่ หน ใด
เหมือนมีเลสไนไหมครับพระองค์ท่าน เหมือนชอบพระองค์ท่านเนี่ย พระองค์
อะไร
ใครเขามาร้องเพลงก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้
เสียงเพราะซะด้วย
วอลมจางพาผู้รักของข้า
ตามเสียงเลยพระองค์ท่าน
ฉันจะตามหาเสียงนี้ให้เจอ
คืน จำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน
สงสัยจะเคลิฟ เคิร์ฟ
ลาลาลา
โอ้โห
ลาลา
แต่เอวดีซะด้วย
ลาลา
มันอยู่ไหนเนี่ย
นะพระองค์ท่าน
อยู่แห่งไหนลืมผู้ใจคนเก่าก่อน
โอ้เปลี่ยนเสียงเพลง
ก่อนเต้นตามหาเสียงก่อนพระยะค่ะ
ลมยังครวญพาใจปวนปัน หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นเพียงทอง
ไปช่วยกันตามหา เสียงนี้อยู่ไหน
อกที่ต้องลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์
ดูได้ไปไหนแล้วนะ ตามไปหาเสียงกันพระองค์ท่านไปตามหาเสียง
ใจ นอนกอดหมอนอยู่เดียวได้ นอนยังละเมอ เธออยู่ หน
ปรบมือเป็นแรงใจกับจิ้งหรีดขาววงเทวันครับ
ใด
สวมบาทเป็นสาลิกา สับเปลี่ยนกับน้องเน็ตประกายเพชรครับ บัดนี้สาลิกานั้นหน้าเป็นปกติแล้ว
วอลมจางพาผู้รักของข้าคืนจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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 
องค์มรกตนั้นตามเสียงนั้นมา
อยู่แห่งไหนลืมผู้ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญพ ใจปวนปัน หนาวหนาวหนาว
แหม ลอยหน้าลอยตาซะด้วยพระองค์ท่านเราเชับเชับ
อกป่องกันลมเคยสุขเคยสม
พระองค์เสียงเพราะเหลือเกินผู้หญิงคนนี้
แสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวดายจงเอ็นดูใจ ใครเฝ้า ลง คอย
โอ้โห ดูสิ พระองค์ไหนเคยไปอยู่เมืองแขกมาแน่เลยเต้นแขกเป็นด้วย
ยักษ์คอเก่งด้วย
จะเอ๋
เอาแล้ว
หมอละกด หมอละกดปล่อยฉันปล่อย
โอ๊ย
ยุ่งอย่ามายุ่งกับฉันคนบ้า
มรกตสงสัยทำไมผู้หญิงคนนี้ตบหน้าของตัวเอง
สาริกาดิ สาริกา
พระองค์ตามไปแล้ว
ก็รู้ว่าเอ้า
สาริกา
นี่คือสาริกา
เว้นเตะอีก
อ้าวเฮ้ เพนแขยังอยู่นะครับ เพนแขได้ยิน
เด็กพี่
เสียงร้อง จึงได้วิ่งไปตามเสียงนั้นเหมือนกัน
คนบ้ากับผีทะเลอะไรก็ไม่รู้
มรกตนั้นตามทันสาริกา
โอ้ยเอ๊ะ ไม่ชินสักที
ปล่อยฉัน คนบ้าปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
นี่เธอสาริกาจริงๆเหรอเนี่ย
โอ้
วันนี้เป็นไรขาอ่อนทั้งคืนเลยพี่ค่ะ
โทษทั้ง
บ้านใครมีตะไคร้ผูกขาพระองค์ท่านหน่อยสิ ขาอ่อนเหลือเกิน
ขอบคุณเจ้าของรางวัลค่ะ
เขายังไม่ทำอะไรมึงเลยแหม
ขอบคุณนะค
หายตกใจทั้งโลก
บวยกูว่ามึงน่าทำประกันให้ตัวเองว่ะ
ะ ขอบคุณพี่ลินค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้กับ
คนอย่างเงี้ยตายยาก
ขอบคุณ น้องมนนะ
จิ้งหรีดขาวนะครับ
เขาไม่ต้องการ
คะ ขอบคุณน้องอีฟวันนี้ตัวจริงมาจริงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้ย
เหมือนเรากดดันเขายังไงไม่รู้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ห่าปันนี้แม่กูยังมาไม่ถึง จับจีไปไหนไม่รู้
เขาไปวัดไหนล่ะ
หนีไปดูสอนรามหรือเปล่า
ตรงไหน
มึงบอกเขาเปล่าว่ามาวัดสะพานสูงเขาไปสูงปีหรือเปล่า
บอกกันสิ
ขอบคุณพี่แก้มนะคะขอบคุณพี่ลินด้วยนะคะ
ปรีดเลยไง
รอแป๊บนะ ฉันหากินแป๊บนึง <laughs> คุณ ไม่ต้องมาอยู่กับฉันเลย จำฉันได้ใช่ไหม ฉันสาริกาออกไปนะ
สาริกา
ทำไม
ทำไมตอนนี้ หน้าตาเธอมัน ไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วอะ
ไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วฉันสวยขึ้นใช่ปะ
เป็นเลเซอร์มาหรือเปล่า
อีนู่นทำไมยังเหมือนเดิมล่ะ
ฉันสวยขึ้น เพื่อนฉันพาไปเลเซอร์มานะ
เพื่อนเธอนะ
ใช่
พาเธอไปเลเซอร์
ก็ดูหน้าเพื่อนฉันสิ
แล้วทำไมไม่พาตัวเอง
ยังสกปรกอยู่เลย
คนนี้เขาเลเซอร์แต่มึงน่าจะเป็นเลซินแน่ๆเลยหน้ามึงเนี่ย
ออกไปนะ อย่ามายุ่งกับฉัน
สาริกา
ทำไม
ฉันเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ฉันไม่ได้เป็นคนใจร้ายใจดำ ไม่ได้เป็นคน
เดี๋ยวก่อน ใจดีแล้วใช่ไหมเดี๋ยวก่อนฉันถามคำหนึ่งเธอมีแฟนหรือยังถามแค่นี้เลยเธอเหยียบกระโปรงฉันทำไม
โอ้โห ไม่ให้ไปไหนเลย
เดี๋ยวหลุดพะยะค่ะ
เดี๋ยว
บุกลุก
ฉันถามเธอว่าเธอมีแฟนแล้วหรือยัง
ฉันยังโสด
โอ
จริงเหรอ้
ย
อ่ะถ้าโสดก็พอคุยกันได้หน่อย
ใช่ ฉันยังไม่มีแฟน
โอ้ แล้วอย่า
แต่ฉันอยากจะบอกกับเธอว่า
เธอช่วยฉันด้วยสิ
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ ความรู้สึกฉันมันเปลี่ยนไปแล้ว
ต้องนิสัยดีก่อนนะ จะรู้จักฉันน่ะ
ฉันรับปาก ฉันเป็นคนใหม่แล้วจริงๆ
ดีกัน ดีก็ได้ ดีกันนะ
ตามนั้นนะ
เชิญเชิญ
โอ้ เนียงเนยอายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ที่วัฒนธรรมงามตา เนียงโมปีอา พูดจาภาษา เขมร
โอ้ เลี้ยงเรา สนอเสียงสองคบทับเลยลำงามแท้
โอ้เจิดเอ่ยเจิดไอ้ลงหักสาวเขมร
หัวใจลังแท้
ขยันเต้นเราเลย
แต่แรกพบสบตา
อีนี่ดูดม้ามาแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
เพิ่มมือสาวกันเกิมมายุคใหม่ สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบันไดได้มาพบมา ตับตับตับตักแตงตักข้าวในนา
อ่อนแอนเอวบางนาหน้าช่างดังอักษรา
ดอกดินถิ่นทุ่งกุลาจะบอกดินว่าบอกสลัน จัดจัด
โอ้ ตูดเป็นตูด อีนี่มันอะไรของมัน
ท่าเต้นมึงทุเรศมากเลยเว้ย
โอ้โหมึงฝึกเอวไง บทบาทการแสดงจากกุ้งสุธิราชและก็จิ้งหรีดขาววงเทวันนะครับ
เจิดเอ่ยเนียงสนม เสน่ห์เจ้าหอมจนใจอายไปฟัง กราบไหว้วอนขอพ่อสุริยวรมัน อ๋อเนียงเจ้านั้น สลัดบอกพ้องสักคน
หากบุญนำพา มีวาสนา ได้พบกันคน
จะสร้างทางฝันกลับมาเพื่อเจอหน้ามนเสียงคอกูเสียงกลองทนคนมีมนต์บอกเคยสางสา
ตะปูแทง
พรึมต้องพรึมพรึมสาวกันพรึมยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มมันไกลได้มาพบพา ต้องต้องรำตั้งกะแตนต้องข้าวในนา
เอวบางน่ารักน่าชังดังทางสลา
ดอกดิน กุหลาบอยากบอกเพียงว่า มองสลาย
ถึงว่าไม่ดีจังมันได้ควันเข้าไป
พระองค์โอ้โห
เพ็ญแขเห็นการกระทำของ
เอาแล้ว
สาริกาและ
เดี๋ยวนี่ทำไมใครทำแบบนี้ได้ยังไง รู้หรือเปล่า ว่าเสด็จพี่มรกตเป็นแฟนของฉันเพนแข
ชื่ออะไรนะ
เพนแข
เพนแขไม่ใส่ขนตาเนี่ยนะ ออกมาตบฉันใช่ไหม
ใช่
เป็นใครนะ
เป็นแฟน
เป็นแฟน โอ้ยบอกแล้ว ถามว่ามีแฟนหรือยัง
รู้ว่ามีแฟนอยู่แล้วโดนตบหน้าแกมรกต
ยังไงอะหม่อมฉันอยู่ข้างๆกับเสด็จพี่
อีตาหวาน
เสด็จพี่ทำแบบนี้อะหม่อมฉันอยู่ตรงนี้นะทำไมไปมีผู้หญิงคนอื่นแบบนี้ล่ะ
ดูตาเธอดูตา
ยังไม่หมดตัวอีกเหรอ
หนูต้องถามพี่ว่าหนูอยู่ทำไมเนี่ยตอนเนี้ย
แป้งพี่ถามจริงๆโกรธพี่นะ
ฮะ
มึงแต่งหน้าเหมือนต้มข่าไก่มากเลย
เฮ้ย
จืดชิบหายเลย
เสด็จพี่
ทำไม
นั่นคืออะไรอะผู้หญิงคนนั้นเป็นใครทำแบบนี้ได้ยังไงเพคะ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนที่ฉันรัก
อ้าวแต่หม่อมฉันน่ะก็เป็นเหมือนแฟนเสด็จพี่แล้วนะ
ทำไม
เพราะหม่อมฉันไล่ปั้มเสด็จพี่ไปแล้ว
ไล่ปั้มยังไม่ได้อะไรกัน
เสด็จพี่
ทำไม
เสด็จพี่มีผู้หญิงคนอื่นไม่ได้ต้องมีหม่อมฉันคนเดียว
ทำไมจะมีไม่ได้
มีไม่ได้ต้องมีหม่อมฉันคนเดียว
ไม่
ไม่เอา
ไม่เอา
แหมมันจะพูดอะไรดี
โอ้ยกู
เห็นไหมขนาดพูดน่ะเสด็จพี่ยังไม่กล้าพูดเลยว่าไม่เอาหม่อมฉันแสดงว่าในใจเสด็จพี่ก็อยากได้หม่อมฉันเหมือน
ติดอ่าง ไม่
ไม่ที่เขาไม่พูดเขาก็จะขยงมึงชิบหาย
กัน
เขาให้เกียรติมึง
ม องตามันเหมือนโดนต้องมนต์สะกดยังไงก็ไม่รู้
ทำไมเสด็จพี่
ขุนตูดลา
อยู่กับหม่อมฉันสิ
ฮะ ตาหลุด
คนตาหลุด
ขนตาหลุด
คุณตูดลาดูให้กูเลย
แหม เสด็จพี่ไปไหนเพคะ
ทำไม
หม่อมฉันไม่เสด็จพี่ไป
ฉันจะไปหาสาริกา
ไม่ไป
จะไปหาสาริกา
ไม่ไป
อยาก
โอ้ย
ไม่ยอมให้ไป
ตามนะตามนะ ตามนะตามไม่หยุด
จุก
ไอ้บ้า
ทำไม
สาริกา
ตามไปตามไป
ไม่ฟังเพนแขแล้ว